สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมานำเสนอเมนูซี่โครงหมูคั่วซีอิ๊วนะคะ ทุกคนทานจะติดใจนะคะ แล้วก็ขั้นตอนทำไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ซี่โครงหมู 1 กิโลกรัมนะคะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้ก็กะกะเอาก็ได้ค่ะว่าให้มันพอดีกับหมูนะคะ ให้เขาพอคลุกๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเลยนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นมือนะคะ จะได้รู้ว่าแป้งเขาคลุกเข้ากับซี่โครงได้ทั่วถึงหรือยังนะคะ อันนี้มือเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งเราก็ต้องล้างทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คลุกๆให้ทั่วแบบนี้นะคะ กะว่าให้แป้งทอดกรอบเนี่ยเขาเคลือบที่ตัวซี่โครงนะคะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกลือมันจะได้ซึมเข้าไปในซี่โครงนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวแป้งก็จะเคลือบอยู่กับซี่โครงประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เทน้ำมันกะให้พอทอดหมูได้ก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วปรับเป็นไฟกลางค่ะ นำซี่โครงหมูที่เราคลุกแป้งไว้เมื่อกี้นำลงทอดได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ทอดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นกับเขานิดนึงนะคะ รอให้หมูสุกให้ดีก่อนค่ะ แต่เวลาเราทอดซี่โครงหมูเนี่ยไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ เพราะมันจะไม่กระเด็นและที่สำคัญอันนี้เราก็เคลือบแป้งไว้แล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ซี่โครงหมูทอดที่กำลังน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นนำพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้กระทะเดิมนะคะ เทน้ำมันออกเอาไปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ปรับเป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เหมือนกันแล้วแต่เลยเอาที่บ้านเรามีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว อะไรก็ได้นะคะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ละลายน้ำตาลให้เข้ากันกับซีอิ๊วค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เทน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ถ้ากะเป็นช้อนก็ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ลองชิมรสชาตินะคะ เพราะหมูคั่วซีอิ๊วเนี่ยรสชาติเขาจะออกแบบหวานๆเค็มๆค่ะ พอได้รสตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็นำซี่โครงที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ นำลงคั่วได้เลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำซีอิ๊วเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าไปในซี่โครงนะคะ คั่วจนแห้งเลยนะคะ เนี่ยนะคะจะเห็นว่าน้ำซีอิ๊วเขาก็ค่อยๆซึมเข้าไปในซี่โครงหมูที่เราชุบแป้งทอดไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ